สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูต้นองุ่น ที่เขาแตกยอดออกมาจากบริเวณโคนต้นครับ นี่ครับ อันนี้คือดินนะครับ พื้นดิน แล้วนี่คือต้นองุ่น ต้นองุ่น ด้านบนก็จะเป็นต้นใหญ่นะครับ แล้วเขาแตกยอดออกมาด้านล่างครับ ดูครับ เกือบเกือบชิดโคนนะครับ เกือบชิดเอ่อเกือบชิดบริเวณพื้นดินนะครับ แตกยอดออกมา นี่ครับ มีดอกหนึ่งดอกหนึ่งช่อ สองช่อ นะครับ สามช่อ สี่ช่อครับ แล้วก็ห้าช่อ <laughs> คือเนี่ยครับยอดเขา ออกมาบริเวณชิดโคนเลยนะครับ คือออกดอกเต็มเลย แล้วก็มียอดออกมา นี่ครับ แล้วก็เป็นดอกอีกสองช่อเล็กๆนี่ครับกำลังเล็ก แล้วก็ยอดนี้ก็ออกมาอีกหนึ่งช่อนะครับ คือแบบออกมาติดโคนเลยนะครับ แต่มีดอกนะครับ สายพันธุ์นี้ก็คือสายพันธุ์